นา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 
One more time.
นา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  Eating
เราจะเล่นอะไรอ่ะ
อ่า
จะเล่นอะไรคะ
ตุ๊กตาอยู่ค่ะ
เล่นอะไร
มันเปลี่ยนตาเป็นตัวได้
นอนดึกทุกวัน
ตีหนึ่งใช่ไหมคะ
อืมตีหนึ่งทุกวันเลย นอนดึกทุกวัน น้องโยก็นอนดึกทุกวัน อ่ะหน้าหน้าใหม่ ให้น้องให้น้องคนเดียว อ่ะน้องหน้าหน้าใหม่ โอ้ยทำไมเสียงเบาจัง น้องโยแรงๆหน่อยสิ เสียงไม่มีแล้วเหรอฮะ เอาใหม่หน้าหน้าใหม่ น้องโยหน้าหน้าใหม่หน้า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 ใหม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้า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 อี bye bye ก่อน กูไนท์ยังกูไนท์ยังกูไนท์มอบยัง อืม.